สวัสดีเพื่อนชาว NL Studio ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ดูว่า ไมค์ Shure อันไหนเป็นของแท้อันไหนเป็นของปลอมนะครับ ไมค์ Shure สองตัวนี้ นะครับเหมือนกันมากเลยนะครับ ทั้งรูปลักษณ์ทั้งสีน้ำหนักมีสวิตช์เหมือนกันด้วยนะครับ ทีนี้ ถ้าดูภายนอกเนี่ยมันโหแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าตัวไหนเป็นของแท้ตัวไหนเป็นของปลอมนะครับหรือของก๊อปเกรด A นะครับ ทีนี้ มันจะ พอมีวิธีการที่จะตรวจสอบได้อยู่นะครับว่าตัวไหนเป็นของแท้หรือว่าตัวไหนเป็นของปลอมนะครับ โดยการใช้ตัว มัลติมิเตอร์นะครับ มาวัดตัวค่าความต้านทานของไมค์นะครับว่า ตัวไหนเป็นของแท้หรือตัวไหนเป็นของปลอมนะครับหลักการก็คือตัวไมค์ Shure ที่เป็นของแท้นะครับ มันจะมี หม้อแปลงข้างในไมค์ด้วยนะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับมันจะช่วยในการแปลงเสียงของไมค์เนี่ยจาก unbalance เป็นเสียง balance นะครับแล้วทีนี้ความต้านทานของหม้อแปลงนะครับมันจะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะต่ำมากๆนะครับความต้านทานของหม้อแปลงมันจะอยู่ประมาณไม่เกินยี่สิบนะครับ หรือหลักสิบนะครับ ที่เป็นของแท้นะครับที่มีหม้อมันจะมีหม้อแปลงนะครับ และตัวที่มันเป็นของปลอมนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่หม้อแปลงมาหรือใส่หม้อแปลงมาก็ใส่แบบหลอกๆมานะครับ ความต้านทานของตัว output มันจะอยู่ประมาณหกร้อยโอห์มนะครับหกร้อยถึงเจ็ดร้อยโอห์มนะครับตัวนี้มันจะเป็น ของปลอมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆเปิดสวิตช์ ของไมค์ แบบนี้นะครับเปิดทั้งสองตัวเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนหาตัว ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับเปลี่ยนเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับแบบนี้นะครับลักษณะหน้าตาของดิจิตอลมัลติมิเตอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ย เอาสาย สีแดงนะครับสายสีแดงแบบนี้นะครับต่อกับ รูปนี้นะครับรูปที่มันเป็น ตัว V ตัวโอห์มแล้วก็ตัวมิลลิแอมตัวนี้นะครับที่ ใส่ลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วตัวสายสีดำนะครับ เนี่ยครับสายสีดำนะครับให้ ใส่ลงไปที่ช่องคำว่าคอมนะครับจะเขียนภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้ครับคอมใส่ลงไปเลยแบบนี้ปึ๊บครับเสร็จแล้วตัวมัลติมิเตอร์เนี่ยให้ ปรับมาที่ ลักษณะของรูปที่เป็นรูปรูปโอห์มนะครับมันจะเป็นรูปนี้นะครับ รูปโอห์มครับผมปรับมาที่ครับผมจะปรับไปที่ย่าน สองพัน ประมาณนี้นะครับก็วัดได้แล้วนะครับ บางรุ่นก็มันจะเป็นออโต้ก็ ปรับมาที่โอห์มมันก็สามารถวัดได้เลยนะครับส่วนใครที่ใช้รุ่นที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ก็ปรับตามผมได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการวัด ค่าความต้านทานนะครับ ก็วิธีการก็คือเราจะวัด ความต้านทานระหว่างขาสอง กับขาสามนะครับมันจะเป็นสองอ่าซ้ายสุดจะเป็นขาหนึ่งนะครับ อ่าตัว ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นขาสามนะครับส่วนตัวขวาสุดตรงเนี้ยมันจะเป็นขาสองนะครับเราจะทำการวัดขาสองกับขาสามนะครับ อ่ะลองดูครับ ก็ ให้เอาตัว มัลติมิเตอร์นะครับเอาตัวเข็มนะครับปลายเข็มตัวนี้นะครับจิ้มไปที่ขา ขาสองกับขาสามนะครับจิ้มลงไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดู ขาสองจิ้มให้โดนขาตรงๆนะครับขาสองกับขาสาม อ่ะตัวนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ขึ้นมาที่หกร้อยประมาณหกร้อยยี่สิบห้าโอห์มนะครับประมาณเนี้ย อ่ะตัวนี้ผมสันนิษฐานว่าตัวนี้เนี่ย ไม่ได้สันนิษฐานครับตัวนี้เป็นของปลอมแน่ๆครับมันได้หกร้อย หกร้อยยี่สิบห้าโอห์มนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะจะดูว่าเป็นของปลอมหรือเป็นของแท้นะครับวัดดูเลยครับวัดเหมือนกันครับวัดขาสองกับขาสามนะครับ อ่ะได้สิบแปดโอห์มนะครับ ตัวนี้มีหม้อแปลงเป็นของแท้แน่นอนนะครับ เราจะมาเฉลยกันครับตัวนี้ของแท้นะครับ ตัวนี้ของปลอมฝั่ง ซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นของปลอมนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นของแท้เพราะว่า ฝั่งขวามือเนี่ยวัดความต้านทานแล้วได้ประมาณสิบแปดโอห์มซึ่งเป็นมีหม้อแปลงข้างในนะครับเป็นของแท้แน่นอนส่วนฝั่ง ขวามือเอ้ฝั่งซ้ายมือเนี่ย เป็น ของปลอมนะครับวัดความต้านทานได้หกร้อยยี่สิบห้าโอห์มนะครับ ก็มาเฉลยครับนี่ไงครับตา ครับ ของแท้จาก มหาจักรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ